น่าจะใช่นะ
มีเนาะ วิวดีกว่าคนอื่น
แต่ตอนนี้ถ่ายวิดีโอ แต่น้ำไม่สวยเหมือนตรงนี้นะ นี่ โลที่สอง ตอนนี้อยู่กันที่หาดสองนะคะ นี่มากับเพื่อนๆ <laughs>
ไปนั่งมาขึ้นไปหมดแล้วอ่ะ
เฮ้ย ประมาณนี้ภาพรวม
น่าอยู่
นี่โอ้มีร่มจริง
เลิศอ่ะ
เหมือนไม่ได้มาทะเลอ่ะ
จริงเหมือนเหมือนที่นี่คือบ้านของเธอ
เหมือน มาทำไมอ่ะ
ไม่ถ่ายซีนที่มันมี
แสดงว่ามันไม่เปิด
ที่มันเป็นสวนน้ำมันเปิดมันมีคนเล่นอยู่
อุ้ยมาเล่นอยากมาเล่น อยากมาเล่นอ่ะ
ทำไมเราไม่ถ่ายซีนที่เป็นสวนน้ำ
ทำไม เราไม่เล่นเรามาเล่น วันนู้นอ่ะ
อืม
ไนท์
มาแล้ว
มันร้อนอ่ะ มึงว่าร่มน้ำจะพังวันนี้แหละ
ไปเย้ มีคนกลางโลกให้ด้วย
ร้อนอ่ะ ร่มจะพัง
นี่นะคะโลที่สามของเรา
ร้อนมากค่ะช่วยด้วยขอชุดกันแดด
อุ้ย
ทำไมเราไม่พกโลชั่นกัน กันแดดมา อุ้ยน้ำน้ำน้ำ สิบสองเลยจ้า
อันนี้หาโรงแรมอยู่
เอ้ ปุ๊ก
มีใครมีสาย power bank วะ
มีไง
เออบุ๋มมันมามาเป็น power bank
แกห้าพัน
เราตั้งที่พักไว้เท่าไหร่ห้าพันวะหรือสี่พัน
สี่พัน
ยังตอนนี้เราอยู่กันที่หาดจอมเทียนนะคะ
ร้อนอ่ะ
ใช่ ร้อนมากอ้าวนกหายอ้าว นกอยู่นู่น
เท่าไหร่
นี่เดินตามชาเลตแล้วก็ปลายปลายแต่ไม่รู้ว่าเราจะไปไหนกัน ค่ะ เดิน ตอนนี้เราอยู่ไหนกันเพื่อนๆ
เราอยู่ที่
ที่
หาดจอมเทียน
อ่า ทำไมมูดเป็นแบบนี้
ทำไม
<laughs> ไม่ ไม่ natural เหมือนเมื่อกี้เลย
ไม่ ไม่ natural หรอ
อย่า
แล้วก็เป็นแบบนี้แหละ
อ๋อ ปกติก็เป็นแบบนี้เนาะ
ไม่วะค่ะ
นี่นะคะ ยังไม่จบสำหรับวันนี้นะคะ เพราะว่าจะหา location ให้ได้ เย้
แม่ขอนอนด้วยได้ปะ
ถ่ายแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง ข้าวยังไม่ได้กินนะคะ มาดูกันว่าจะไปกินข้าวที่ไหนเนี่ยวันนี้ จะได้ไม่ได้ถ่ายตรงหาดไม้
ดูความดีกว่า
ไป โลที่สี่กัน แต่ว่าอาจจะแวะกินข้าวก่อน เพราะวันนี้ไม่ไหวแล้ว ตอนนี้ไปโลที่ห้ากันนะคะทุกคน แต่ว่า คือแบบว่า กว่าจะหาที่จอดรถได้นะคะ ก็จะเป็น โซนแบบ คนรวยนิดหน่อย ก็เดินจอดรถไกลมาก เดินค่ะ เดิน เดินแฟด ฝนก็จะตกนะคะทุกคนดู
แรงแบบสุด
โอ้โห ต้องเดินไปนู่น ตรงแดงๆนู่น เป็นที่แบบเราจะเลี้ยวนะคะ หมายถึงว่าเราจะเดินเข้าไป อีกไกลมาก วันนี้เป็นวันที่ราชาชีวิตจริงๆ เฮ้ย ลัมโบ นี่นะคะ ทางเดินเข้าไปน่ากลัวมาก ไม่มีที่จอดรถอีกนะคะ
ๆตอนนั้นตอนลงเดินลงยังสบายนะเจ๊ถ้าเดินขึ้นอะ
ใกล้แล้วคุณแม่ใกล้แล้ว
เละมอม พูดได้คำเดียวเลยเละ
เออ เออรู้แล้วแบตหมดเพราะอะไร ใกล้ถึงความจริงแล้ว
แล้วทำไมเขาจอด
ตอนนี้เราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ให้ดู
อ๋อเอาอันนี้ก็คือผ่าน มันก็เลยค่อนข้างที่แบบเจอ
location ที่ห้า
ตรงนู้นก็โขดหินนะ
นี่นี่นะคะ ทุกคนกำลัง ถึงจุดหมายสักทีตอนนี้ก็ยังคงไม่ได้กินข้าวนะคะเป็นเวลาประมาณบ่ายสองแล้วนะคะ ฝนก็กำลังจะตก เดี๋ยวเราจะเดินไปกันที่ ตรงนั้นกัน เดินไปตรงที่เราว่ากันค่ะ เราไม่ใช่ใกล้ๆ My God และตอนนี้นะคะเราก็จะถึงที่ที่เรากำลังมากันแล้วค่ะทุกคน ให้ดู นี่ ที่ตรงนี้แล้ว เหนื่อยมาก บรรยากาศดีมากแต่คนเยอะนิดนึง และตอนนี้ finally ถึงแล้ว เย้ ถึงแล้วค่ะ นี่นะคะที่เหนื่อยเหนื่อยเดินกันมา ก็คือ ลง เดี๋ยว นี่ ตรงนี้เป็นต้นไม้ที่มีในละครหลายเรื่องมาก
เออต้องยื่นหนังสือว่าต้องยื่นหรือเปล่า
แต่ไปได้อะไร
นี่ค่ะอุ้ยผ่านมากแต่หน้าม้าไม่มีอ่ะ
<laughs> ได้กิฟต์น้อยเป็นรูปดอกไม้
ใช่แล้วดอกไม้ค่ะ
เฮ้ยไปค่ะไปกันต่อ นิดเดียวเพื่อน
กี่ที่ดีจ้าสด นั่งไหม
ๆนี่โหลที่เราพูดถึงนะคะ ก็น่าจะโอเคเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันว่าจะเป็นยังไง เฮ้ยไปตรงนั้นอีก มาถึงกันแล้วค่ะทุกคนตอนนี้น่าหิวมากไม่ไหวแล้ว ร้อนมากแต่ว่า นี่ สวยมาก
เดินไปก็จะเป็น
ตัวนี้คือถูกต้องเป็นโลที่แบบว่าให้พระเอกกับนางเอกมาถ่ายรูปมาอะไรกันริมทะเลนะคะ
ตรงนี้สวย
อืม นี่สวยจริง
นี่ก็สวยนะ
สวยมากแล้วก็นอกจากตรงนี้นะคะก็จะมีบริเวณตรงนู้น อืม นี่นะคะวิวจากด้านหลัง นี่ดูตรงนี้ดีอ่ะ ได้มาก ตรงนู้นก็สวยมาก ถูกต้องสุดๆ นี่นะคะ เดี๋ยวเดินพาทัวร์โขดหินกันสักนิดนึงไอ้ตรงนี้สวยมากแบบเหมาะกับการเป็น location แบบสวีทมากๆนะคะ ปึ๊บ วิวด้านบนก็จะได้แบบนี้เลย อืม โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ที่มาทั้งหมด นี่นะคะ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้เลย คือแบบว่า mood แบบ feel good มาก มีมุมตรงนั้นอีก ก็มีมุมข้างล่างตรงนี้นะคะ ถ่ายรูปได้เยอะมากตรงนี้ แล้วพอเราหันไปใช่ไหม ถ้าหากเรายืนอยู่ข้างบน ก็จะได้ feel แบบท้องฟ้าทะเลสุดๆ
เออ สวยสวย ไม่ได้ได้แล้ว ไม่ต้องเรียนก็ได้ ต้องเป็นไอ้นี่
เฮ้ย ถูก นี่แหละ นี่แหละ เดินมาเร็ว เดินมา เย้ เอล ยี่เฟิร์น เร็วเฟิร์น
ก็มารวมกันนะมารวมกัน
เอ๊
รวมกันรวมกันมา
เย้ จบยังล่ะ
ดูแล้วเธอ แล้วทำไมฉันนั่งคนเดียวอ่ะ
และนี่ก็คือภาพหลังจากไปถ่ายรูปกันมาเสร็จแล้วนะคะ เหนื่อยมาก หิว เป็นไงบ้างคะเจ๊
มันจะตายค่ะตอนนี้
เป็นไงบ้างคะ
เหนื่อยมากค่ะ
เหนื่อยมากหิวมากด้วย
พุ่งกลับเป็นไงบ้าง
ไม่ไหวว่ะ
ไม่มีคอมเมนต์ละ
ร้อนมาก
ค่ะ ทั้งเหนียว ทั้งร้อน ทั้งเหงื่อออก จบ
แดงความเลย มีตอนจะมาน้องที่หนึ่งเลยแต่ไปถ่ายอยู่ไปริมริมริมนะ
ก็เลยกลับไปอีก นี่นะคะต้องเดินกลับไปอีกกว่าจะถึงท็อปอีกประมาณหนึ่งโล
เพราะว่าริมริม อาจจะขอตรงนี้ก็ได้นะ ถ้ามันมีรถรถราคาขึ้นราคา รถแบบ
กลับมาถึงที่จอดรถกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเข้าไปซื้อของกินกันสักหน่อย นี่ค่ะเสบียง อันนี้เป็นนับว่าเป็นมื้อเที่ยงตอนบ่ายสามนะคะ ก็จะมี อันนี้นะคะ แล้วก็ <laughs> มีน้ำมะพร้าวนะคะ เฮ้ย นบซื้ออะไร ซื้อไก่เหรอ <laughs> นี่ในที่สุดเราก็ได้กินข้าวตอนห้าโมงเย็นนะคะ
ข้าวมือแรก
ข้าวมื้อแรกนะคะ ตอนห้าโมงเย็น
ยิ่งกว่าทำไอ เอฟ นะคะอันนี้
<laughs>
ถูก
นี่
แล้ว
วันนี้กับข้าวผัดปู กินไม่กิน หาไปถามว่าลงไหม ก็มาก็มา
ลง อืม
และตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เขาสามมุกกันนะคะทุกคนก็จะเป็นโลสุดท้ายที่จะมาดูในวันนี้เพราะว่า หมดเวลาแล้วตอนนี้ก็กำลังจะค่ำแล้วนะคะเป็นเวลาเกือบหกโมงเย็นแล้วนะคะ โลนี้ก็จะเป็น feel แบบนี้เดินเที่ยวริมทะเล
มันมีไม้เสียบๆเหมือนทะเล
สวย แบบได้ feel บรรยากาศริมทะเลนะคะทุกคน นี่
หนาวอ่ะ
แสงกำลังดีมาก ถูกต้องมาก นี่ นี่นะคะ และนี่ก็จะเป็นการจบทริปการมา survey สถานที่สำหรับถ่ายทำซีรีส์ของพวกเรา ด้วย เขาสามมุกนะคะทุกคน ไปค่ะ ตอนนี้เราจะเดินขึ้นไปกันสักนิดนึงค่ะทุกคนคือบรรยากาศตอนนี้ feel มันแบบ ได้มากจริงๆอ่ะเราต้องไป บางแสนด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็เดี๋ยวถ่ายตรงนี้เสร็จก่อน ตอนแรกคิดว่าเป็นโลสุดท้ายไม่ใช่ อุ๊ย ไฟเปิดพอดีเลย นี่ ก็เดี๋ยวถ่ายตรงนี้เสร็จนะคะ ถ่าย reference อะไรเสร็จเรียบร้อยก็จะไปที่หาดบางแสนกันอีกนิดนึงนะคะ แล้วค่อยกลับกรุงเทพกันนั่นเองนะคะสำหรับทริปในวันนี้ ไป ด้านบนก็จะเป็น feel feel นี้นะคะเขาสามมุกค่ะทุกคน อุ้ยสวยที่คิดเนี่ย นี้เราเดินเข้ามาใน ตรงที่เป็นตรงสื่อ เขาสามมุกนะคะเดี๋ยวเดินไปดูกันว่าข้างหน้ามีอะไร นี่ก็จะเป็นวิวทะเลด้วย หาเพื่อนไม่เจอ
เดินไปข้างในวะ
เพื่อนอยู่ไหน เฮ้ย
อ้าวไปไหนคะเนี่ย
กลับแล้วเหรอยังไม่ถ่ายรูปเลยถ่ายยัง อ่าถูกต้อง เออถูก ได้บ้างไม่ได้บ้าง
ก็เป็นตลก
<laughs> โอเค เราจะไปคาเฟ่ต่อไหมนะ
จะไปไหมเราจะไปดูไหมเราไม่เดินไปตั้งแต่แล้ว
โอเคอันนี้ก็จะเป็น สิ้นสุดแล้วนะคะมันก็จะเป็นทางลงแล้วตรงนี้ตรง
แล้วสองคนแล้วนะ
ใช
นี้ก็คือสุด่แล้ว แล้วก็ฝั่งนั้นก็จะเป็นตัวหนังสือที่บุ๋มไปทำ
โอ้ยเราถ่ายเช้ายันมืดเลยอะ
ถูก
เราออกตั้งแต่เจ็ดโมงกว่าวันเนี้ย
จนตอนนี้ห้าโมงทั้งวัน
เฮ้ย
แล้วเรามาทายกันดีกว่าว่าเราจะกลับถึงรังสิตเท่าไหร่ฉันทายว่าสี่ทุ่ม แก
เออ
ฉันทายว่าฉันทายว่า
ทายว่าเท่าไหร่
เดี๋ยวนะตอนนี้ห้าโมงใช่ไหม
อืม
ห้าโมงกันแล้ว ห้าอุ้ยหกโมงแล้ว
แล้วกะ เฮ้ย
อะไรอยู่มะ
บุ๋มกะว่าสามทุ่มครึ่ง
อ่ะ รอรอรอน้
เดี๋ยวให้ทายก่อนให้ทาย
<laughs>
เนี่ย โอ้ยเหนื่อย หกโมงแล้วใช่ไหมฉันว่านะ
เออ
หก ถึง เออถึงสี่ทุ่ม
เอ้ย
เออ
อาจจะขอเปลี่ยนเมอ
มันแบบกลางๆอ่ะ
เมอเหม่อเที่ยงคืน
เอ้ย
เดี๋ยวยังไม่ไปนู่นนะคะ
เอาจริงเหรอ
เออ
เอากูว่าตีหนึ่ง
เราไม่นอนกันเลยดิ
เออไม่ถึงไม่ถึงเอาเอามันสี่ทุ่มอ่ะให้ฉัน
อ่ะแล้วถามสองคนนี้
อ่าสี่ทุ่ม
เออค่ะตรงนี้
บุมทายสามทุ่มครึ่ง
เรามา challenge ว่าใครใกล้เคียงที่สุด
เออ
ถามว่าเราจะกลับถึงประมาณสิบกี่โมง
เออให้ทายแต่ละคน
ห้าทุ่ม
ห้าทุ่มโอเค
ห้าทุ่ม ไปละอุ้ยไปถึงบ้าน
งั้นสี่ทุ่ม
ไปกำลังคำนวณ
เอาให้เอาให้บุบเอาให้
ประมาณสี่ทุ่ม
ฮะ
ก็สวยนะสวยสวย
ประมาณสี่ทุ่มจ้ะ
สวยมันจะเห็น
สี่ทุ่มอุ้ยมีแต่ทีมสี่ทุ่มสามคนแล้วแต่บุ๋มสามทุ่มครึ่งเร็วสุด
แต่ถ้าไปถึงอาจจะเร็วอาจจะนี่
ใช่แต่ไปอาจจะถึงก่อนเรา
เออไม่รู้อาจจะไปถึงก่อน
อย่าถ้าถามว่ามันถึง่เที่ยงคืน
ใช
ก็จะบอกกลับ
<laughs>
แล้วพวกกูถึงกี่โมง
ป่ะตอนนี้เดินกลับไปรถแล้วก็อาจจะไปคาเฟ่หรือเปล่าแล้วก็ไปที่หาดบางแสนกันนะคะ